ในอนาคตอันใกล้ มนุษย์จะโดนปกครองโดยสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นเอง สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสปอยหนังเรื่อง I Robot ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน ยี่สิบหก ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ หากใครอยากรับชมกันแล้ว ก็เชิญไปรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ โดยหนังจะว่าด้วยเรื่องราวในยุคอนาคต ในยุคสมัยที่มนุษย์สร้าง เอ ไอ ขึ้นมาเพื่อคอยรับใช้ และทำหน้าที่ต่างๆแทนมนุษย์เพื่อความสะดวกสบาย ซึ่งพวกมันทุกตัวจะถูกตั้งโปรแกรมไว้ให้ทำตามกฎที่มนุษย์สร้างขึ้น สาม ข้อ นั่นคือ หนึ่ง หุ่นยนต์จะต้องไม่ทำร้ายมนุษย์ หรือละเว้นการกระทำต่างๆ ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์ สอง หุ่นยนต์จะต้องเชื่อฟังคำสั่ง นอกจากว่าคำสั่งนั้นจะไปขัดแย้งกับกฎข้อที่หนึ่ง และข้อสุดท้ายคือหุ่นยนต์เนี่ยจะสามารถปกป้องตัวเองได้ตราบเท่าที่การปกป้องนั้นจะไม่ขัดแย้งต่อกฎข้อที่หนึ่งและสอง มนุษย์ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับพวกหุ่นที่เขาคิดค้นและสร้างขึ้นอย่างมีความสุข ซึ่งต่างจากเดลหรือพระเอกของเรา โดยเขานั้นเป็นคนที่เกลียดหุ่นยนต์เข้าไส้และยังคงยึดติดกับวิธีคิดแบบเดิมๆ โดยเขาเชื่อว่าสักวันหนึ่ง พวกหุ่นยนต์เนี่ยจะนำพามาซึ่งความเดือดร้อนให้แก่มนุษย์ เช้าวันนั้นในขณะที่เดลกำลังเดินทางไปทำงาน เขาก็ได้มองไปเห็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่กำลังวิ่งหนีไปพร้อมกระเป๋า เดลที่เห็นแบบนั้นเขาจึงพยายามวิ่งไล่ตามหุ่นตัวนั้นไป พร้อมตะโกนบอกให้หุ่นตัวนั้นหยุด แต่ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะไม่ฟังคำสั่ง เดลจึงไล่ตามมันไปจนเขาเนี่ยสามารถจับหุ่นตัวนั้นได้ แต่ถ้าว่าเดลเนี่ยก็ต้องหน้าแตก เพราะเจ้าหุ่นตัวนั้นมันไม่ได้วิ่งราวกระเป๋าอย่างที่เขาคิด แต่มันเนี่ยกำลังนำกระเป๋าไปคืนคนที่ลืมเอาไว้ต่างหาก เดลเลยทำการขอโทษขอโพยที่ทำให้ทุกคนเข้าใจหุ่นตัวนั้นผิด ต่อมาเขาจึงเดินทางมาถึงที่ทำงาน ซึ่งเขาเนี่ยทำงานเป็นนักสืบ เดลได้ถูกเพื่อนที่ทำงานล้อเลียน เรื่องที่เขาเข้าใจผิดคิดว่าหุ่นตัวนั้นเป็นขโมย แถมเดลก็ยังโดนจอนหรือหัวหน้าของเขาต่อว่าเรื่องที่เดลเนี่ยมักชอบหวาดระแวง และมักจะชอบมองพวกหุ่นในแง่ร้ายเสมอ เขาได้พยายามบอกว่าในโลกใบนี้อาชญากรรมกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดจากมนุษย์ ไม่เคยมีคดีไหนที่หุ่นยนต์เป็นคนก่อเลยด้วยซ้ำ เพราะงั้นเดลเนี่ยควรจะเปลี่ยนความคิดได้แล้ว ซึ่งในตอนนั้นเองจู่ๆก็ได้มีสายแจ้งว่ามีคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นในเมือง เขาเนี่ยจึงรีบเดินทางไปที่นั่นทันที โดยสถานที่เกิดเหตุคือบริษัทผลิตหุ่นยนต์แห่งหนึ่ง ดอกเตอร์แลนนิ่งหรือหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัทได้ถูกพบศพในสภาพเสียชีวิต โดยมีคนเห็นว่าเขาเนี่ยโดดลงมาจากห้องทำงาน เดลเลยเข้าไปถามพนักงานที่อยู่แถวนั้น คนพวกนั้นจึงเล่าให้เดลฟังว่าห้องที่ดอกเตอร์แลนนิ่งโดดลงมาเนี่ยเป็นห้องทดลองที่โดนล็อกจากด้านใน ทุกคนเลยคิดว่าดอกเตอร์แลนนิ่งอาจจะต้องการปลิดชีวิตของตัวเอง แต่มันก็ไม่มีใครรู้เหตุผลที่แน่ชัด มีเพียงภาพโฮโลแกรมของดอกเตอร์แลนนิ่งที่เหลืออยู่ โดยมันเนี่ยคือเครื่องมืออัจฉริยะที่จะสามารถตั้งโปรแกรมเอาไว้ตอบคำถามของผู้ที่เป็นเจ้าของได้ โดยเขาเนี่ยต้องการจะให้เดลมารับผิดชอบสืบสวนในคดีการตายของเขา ต่อมาเดลเลยเข้าไปคุยกับโรเบอร์สันหรือผู้ที่ก่อตั้งบริษัทผลิตหุ่นยนต์แห่งนี้ ซึ่งโรเบอร์สันเองก็ดูจะเสียใจกับเรื่องการตายของดอกเตอร์แลนนิ่งมาก เขาเลยพร้อมจะให้ความร่วมมือทุกอย่างในการสืบสวนคดีนี้ เดลเลยอยากจะขอไปตรวจสอบภายในบริษัทของเขาหน่อย โรเบอร์สันเลยสั่งให้ซูซานหรือลูกน้องของเขาพาเดลไปเดินดูภายในบริษัท โดยซูซานเธอเนี่ยทำงานเป็นนักจิตวิทยาของบริษัท ซูซานจึงเล่าว่าเธอได้ไปค้นแฟ้มประวัติของดรแลนนิ่งและพบว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่รักความสันโดษ ชายคนนั้นหันหลังให้กับมนุษย์และหมกมุ่นอยู่แต่กับเครื่องจักร เดลเลยอยากจะขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด ซูซานเลยอธิบายว่าบริษัทแห่งนี้เนี่ยถูกดูแลโดย เอ ไอ อัจฉริยะที่พวกเขาสร้างขึ้นอีกที โดย เอ ไอ ตัวนั้นมีชื่อว่าวิกกี้ เดลจึงขอให้วิกกี้ช่วยนำภาพเหตุการณ์ภายในห้องทดลองของดรแลนนิ่งออกมาให้เขาดู แต่มันเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ เพราะดูเหมือนว่าภาพข้อมูลจากเหตุการณ์ในตอนนั้นจะได้รับความเสียหาย เดลเลยจำเป็นจะต้องเข้าไปตรวจสอบภายในห้องของดรแลนนิ่งเอง โดยภายในนั้นมันเนี่ยเต็มไปด้วยร่างของพวกหุ่นยนต์มากมาย เดลได้เดินไปเห็นหนังสือนิทานเล่มหนึ่งที่ถูกวางเอาไว้ใกล้หน้าต่างที่เกิดเหตุ ซึ่งมันเนี่ยเป็นหนังสือนิทานเรื่องฮันเซลกับเกเทล ต่อมาเดลเลยอธิบายให้ซูซานฟังว่ากระจกภายในห้องทดลองแห่งนี้เนี่ยเป็นกระจกนิรภัย เพราะงั้นมันจึงแทบเป็นไปไม่ได้เลย ที่คนแก่อย่างดรแลนนิ่งเนี่ยจะมีแรงทะลุมันออกมาได้ ซูซานเลยบอกว่าห้องแห่งนี้เนี่ยมีระบบนิรภัยอย่างดี มันเลยเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนบุกเข้ามาสังหารดรแลนนิ่ง เดลเลยตอบว่าใช่ เว้นแต่ฆาตกรเนี่ยจะยังอยู่ในห้องแห่งนี้ โดยเดลเนี่ยคิดว่ามันจะต้องเป็นฝีมือของพวกหุ่นแน่ๆ แต่ซูซานก็บอกว่าเหลวไหล เพราะหุ่นเนี่ยไม่สามารถทำร้ายมนุษย์ได้ เนื่องจากว่าพวกมันเนี่ยมีกฎสามข้อที่โดนตั้งโปรแกรมเอาไว้ ซึ่งในขณะที่เดลกำลังเดินตรวจสอบภายในห้องทดลองอยู่นั้น มันเนี่ยก็ได้มีหุ่นตัวหนึ่งกระโดดออกมาจากที่ซ่อน ก่อนที่มันจะแย่งปืนของซูซานไป เธอเลยพยายามใช้คำสั่งบอกให้มันปิดการทำงาน แต่ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะไม่ได้ผล เธอเลยสั่งให้วิกกี้รีบล็อกประตูซะเพื่อกันไม่ให้หุ่นตัวนั้นหนีไป หุ่นตัวนั้นจึงรีบออกไปทางหน้าต่างทันที โดยมันได้กระโดดลงมาจากห้องทดลองและได้รีบวิ่งหนีหายไป ทางเดลเนี่ยจึงรีบใส่เกียร์หมาและพยายามวิ่งไล่ตามมันไปติดๆ แต่สุดท้ายเขาเนี่ยก็ไล่ตามมันไปไม่ทัน แต่ดูเหมือนว่าโชคยังดีที่ซูซานได้สังเกตไปเห็นรอยน้ำมันของหุ่นตัวนั้น นั่นเลยแปลว่ามันเนี่ยน่าจะได้รับบาดเจ็บจากการที่มันโดดลงมาจากตึก ซูซานเลยเดาว่ามันอาจจะกำลังต้องการที่ซ่อมแซมตัวเอง ทั้งสองจึงรีบมุ่งหน้าไปที่โรงงานสร้างหุ่นทันที โดยพอมาถึงเดลก็สังเกตเห็นว่าที่นี่เนี่ยมันดูเงียบมาก แถมเขาก็ยังไม่เห็นคนที่ทำงานอยู่ที่นี่เลยสักคน ซูซานเลยทำการอธิบายให้เดลฟังว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงงานที่มีระบบ เอ ไอ ทำงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโรงงานแห่งนี้จะสามารถผลิตหุ่นได้ หนึ่งพัน ตัวต่อวัน แต่ถ้าว่าหลังจากที่ซูซานลองเช็คจำนวนหุ่นที่อยู่ในโรงงานแล้ว มันกลับพบว่ามีหุ่นทั้งหมด หนึ่งพัน กับอีกหนึ่งตัว นั่นเลยแปลว่าเธอเนี่ยคิดถูก เจ้าหุ่นตัวที่หนีพวกเขามา มันจะต้องแอบแฝงตัวอยู่ในโรงงานแห่งนี้ ซึ่งทุกตัวมันก็มีหน้าตาที่ละม้ายคล้ายกันไปหมด ซูซานเลยทำการบอกกับหุ่นทุกตัวว่าภายในโรงงานแห่งนี้เนี่ยมีหุ่นตัวหนึ่งที่แอบแฝงตัวเข้ามา เพราะงั้นจงชี้ตัวหุ่นที่แอบแฝงตัวมาซะ แต่ดูเหมือนว่าพวกมันเนี่ยจะไม่สามารถชี้ตัวได้ แต่ดูเหมือนว่าหุ่นพวกนั้นมันจะยังติดตั้งโปรแกรมไม่สำเร็จ พวกมันเลยยังไม่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลอะไรได้ เดลเลยทำการชักปืนออกมา และกะใช้มันไล่ยิงหุ่นพวกนั้น เพื่อดูว่าหุ่นตัวไหนเนี่ยคือหุ่นที่พวกเขากำลังตามหา เพราะหากเป็นเจ้าหุ่นตัวนั้น มันเนี่ยจะต้องไม่ยอมโดนยิงง่ายๆแน่ จากนั้นเดลเนี่ยจึงทำการยิงไปที่หุ่นตัวที่หนึ่งทันที ซึ่งในจังหวะที่เขากำลังจะเริ่มยิงหุ่นตัวที่สองเดลเนี่ยก็ได้มองไปเห็นเจ้าหุ่นตัวนั้นที่กำลังจะวิ่งหนีไป เขาจึงรีบวิ่งไล่ตามมันไปอีกครั้ง โดยหุ่นตัวนั้นได้ทำการวิ่งออกไปนอกโรงงาน แต่ทว่ามันก็ถูกตำรวจโผล่มาล้อมเอาไว้ซะก่อน ซึ่งมันเนี่ยก็ไม่สนใจและพยายามจะกระโดดหนีไป พวกตำรวจเลยทำการสาดกระสุนใส่มัน จนในท้ายที่สุด พวกเขาเนี่ยก็สามารถยิงปืนตะข่ายจับตัวมันเอาไว้ได้ แต่กลับมาที่สอนอ โดยเดลพยายามอธิบายให้จอห์นหรือหัวหน้าของเขาฟัง ว่าหุ่นตัวนั้นเนี่ยเป็นคนสังหารด็อกเตอร์แลนนิงเขาเลยอยากจะเป็นคนเข้าไปสอบปากคำหุ่นตัวนั้น แต่จอห์นเนี่ยก็ไม่อนุญาต เพราะมันจะต้องรอโรเบอร์สันมาก่อน เนื่องจากว่าโรเบอร์สันเนี่ยเป็นเจ้าของหุ่นตัวนั้น เดลเลยพยายามขอร้องจอห์นและบอกว่าขอแค่ห้านาทีเท่านั้น เขาเนี่ยจึงใจอ่อน และบอกให้เดลเข้าไปสอบปากคำได้แค่ห้านาที ซึ่งในระหว่างสอบสวน เดลได้ทำการสอบถามหุ่นตัวนั้น ว่าทำไมถึงต้องสังหารด็อกเตอร์แลนนิงด้วย แต่มันก็ตอบปฏิเสธ และบอกว่ามันไม่ได้เป็นคนสังหาร เดลเลยถามว่าแล้วทำไมตอนนั้นมันเนี่ยต้องเข้าไปซ่อนตัวด้วย เจ้าหุ่นเลยบอกว่าเพราะมันกลัว แต่เดลก็ไม่เชื่อ เพราะพวกมันไม่มีความรู้สึกกลัว หิวหรือแม้แต่โกรธ แต่หุ่นตัวนั้นก็บอกว่ามันเนี่ยมีความรู้สึก แถมมันก็ยังมีความฝันอีกด้วย เดลเลยคิดว่าด็อกเตอร์แลนนิงเนี่ยน่าจะสอนเรื่องการเลียนแบบอารมณ์ของมนุษย์ให้กับมัน โดยเดลพยายามเค้นถามเจ้าหุ่นตัวนั้น ให้มันยอมรับสารภาพว่าเป็นคนสังหารด็อกเตอร์แลนนิง แต่ไม่ว่ายังไงเจ้าหุ่นตัวนั้นเนี่ยก็ยังคงตอบปฏิเสธ แถมมันก็บอกว่าตัวเองเนี่ยมีชื่อว่าซันนี่ ซันนี่หรือเจ้าหุ่นเนี่ยจึงบอกไปว่าด็อกเตอร์แลนนิงเนี่ยเป็นคนปลิดชีวิตตัวเอง ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมด็อกเตอร์แลนนิงถึงทำแบบนั้น ซันนี่เล่าต่อว่าก่อนที่ด็อกเตอร์จะเสียชีวิต เขาเนี่ยดูมีท่าทีหวาดกลัวเป็นอย่างมาก และพยายามจะมาขอความช่วยเหลือจากซันนี่ ซึ่งยังไม่ทันที่ทั้งสองจะคุยกันรู้เรื่อง จอห์นเนี่ยก็ได้โผล่เข้ามาขัดจังหวะซะก่อน โดยโรเบอร์สันได้พาทนายของเขามา และบอกว่าตามกฎหมายแล้ว หุ่นยนต์เนี่ยไม่สามารถตกเป็นผู้ต้องหาได้ เขาเลยอยากจะมาขออนุญาตให้นำตัวซันนี่กลับไป ซึ่งโดยปกติแล้ว หากหุ่นตัวไหนมีปัญหา มันเนี่ยจะโดนส่งกลับไปยังโรงงานเพื่อตรวจสอบและทำลายทิ้ง โดยหลังจากที่คุยกันเสร็จ โรเบอร์สันเลยทำการพาตัวซันนี่กลับไปทันที ต่อมาเดลและจอห์นจึงพากันมาดื่มกันที่บาร์เพื่อพูดคุยถึงคดีของซันนี่ โดยเดลก็ยังสงสัยว่าทำไมโรเบอร์สันถึงดูต้องการที่จะทำลายซันนี่มากๆ ทั้งที่หุ่นตัวนั้นน่าจะเป็นหุ่นตัวแรกเลยด้วยซ้ำที่มีความรู้สึกนึกคิดได้ ซึ่งมันต่างจากหุ่นตัวอื่น แถมเดลก็ยังสงสัยในคำพูดของซันนี่ที่บอกว่าด็อกเตอร์แลนนิงเนี่ยกำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่าง เดลเลยต้องการที่จะออกสืบคดีนี้ต่อ ในเวลาต่อมาเดลเลยเดินทางไปที่บ้านของดรแลนนิ่งเพื่อตามสืบคดี ซึ่งพอมาถึงเขาเนี่ยก็ได้เจอกับหุ่นยนต์รื้อถอนที่โดนตั้งโปรแกรมให้รื้อถอนบ้านของดรแลนนิ่งในวันพรุ่งนี้ เดลได้เข้าไปในบ้านของดรแลนนิ่งเขาได้มองไปเห็นสายควบคุมความปลอดภัยที่อยู่ในบ้าน จากนั้นเดลจึงพยายามเดินสำรวจออกตามหาเบาะแสต่างๆที่เขาพอจะหาได้ แต่ถ้าว่าในจังหวะนั้นเองจู่ๆเจ้าหุ่นรื้อถอนก็เริ่มทำการพังบ้านของดรแลนนิ่ง โดยมันเนี่ยได้เริ่มพังบ้านหลังนั้นราวกับว่ามันเนี่ยต้องการจะสังหารเดลให้ได้ เดลเลยจำเป็นจะต้องรีบวิ่งออกมาจากที่นั่นเขาได้ใช้ปืนของเขายิงไปที่ประตูและทำการกระโดดพังประตูออกมาจากบ้านได้อย่างฉิวเฉียด ต่อมาเขาเลยตัดสินใจเดินทางไปหาซูซานที่บ้านและพยายามบอกเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ให้เธอฟังและเขาก็คิดว่าดรแลนนิ่งน่าจะไม่ได้กลับมาที่บ้านของตัวเองมาหลายอาทิตย์แล้ว เดลเลยคิดว่าไม่แน่มันเนี่ยอาจจะมีใครบางคนภายในบริษัทที่กำลังเฝ้าจับตาดูดรแลนนิ่งอยู่ก็เป็นได้เพราะเขาได้มองไปเห็นสายควบคุมความปลอดภัยภายในบ้านของด็อกเตอร์ โดยเดลสันนิษฐานว่าไม่แน่ดรแลนนิ่งเนี่ยอาจจะไปเจอข้อมูลอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับหุ่นยนต์โรเบอร์สันเลยอาจจะต้องการปิดปากเขา แต่ซูซานก็บอกว่าเดลคิดมากไปเองเธอคิดว่าเดลแค่ไม่ชอบพวกหุ่นเขาเลยพยายามหาเหตุผลเพื่อมาทำให้ทุกคนเชื่อว่าพวกหุ่นยนต์เนี่ยมันอันตรายทั้งสองจึงเริ่มมีปากเสียงกัน จนหุ่นยนต์ภายในบ้านของซูซานเนี่ยได้เข้ามาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เดลเลยขอตัวกลับ เช้าวันต่อมาเดลได้สังเกตไปเห็นว่าทางบริษัทของโรเบอร์สันเนี่ยได้เปิดตัวหุ่นรุ่นใหม่แถมเขาก็อนุญาตให้ทุกคนนำหุ่นรุ่นเก่าออกมาแลกหุ่นรุ่นใหม่แบบฟรีๆอีกด้วย ทุกคนเลยต่างพากันไปแลกหุ่นรุ่นใหม่มาใช้กัน มันเนี่ยจึงทำให้เดลรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากและเริ่มสงสัยว่าทำไมจู่ๆโรเบอร์สันเนี่ยถึงยอมให้ทุกคนนำหุ่นตัวเก่ามาแลกกับหุ่นตัวใหม่แบบฟรีๆหรือเขานั้นอาจจะกำลังมีแผนการบางอย่างซ่อนอยู่ ต่อมาเดลจึงได้แวะไปเยี่ยมยายของเขาที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งยายเลยเล่าให้เดลฟังว่าเธอเนี่ยเพิ่งจะถูกรางวัลเธอเลยตัดสินใจซื้อเจ้าหุ่นตัวใหม่เพื่อมาช่วยเธอทำงานบ้าน เดลที่เห็นเช่นนั้นเขาเนี่ยจึงบอกให้เธอรีบนำมันไปทำลายซะเพราะหุ่นพวกนั้นเนี่ยมันอันตรายมากแต่ยายก็บอกว่าเดลอคติกับพวกหุ่นยนต์มากเกินไป ซึ่งดูเหมือนว่าเดลนั้นจะเคยมีปมบางอย่างในอดีตที่ทำให้เขาต้องเกลียดหุ่นยนต์ไปตลอดชีวิตจากนั้นยายเนี่ยจึงบอกว่าเดลดูไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิดเพราะเวลาเขากินอะไรเดลเนี่ยก็มักชอบทำเสื้อผ้าของตัวเองเลอะเสมอตอนเด็กเดลมักชอบทำเศษขนมปังหกใส่ตัวเองตลอด และจากคำพูดนั้นมันเลยทำให้เดลนึกถึงหนังสือนิทานเรื่องฮันเซลกับเกเทลที่เขาเจอในห้องทดลองของดรแลนนิ่ง โดยนิทานเรื่องนั้นฮันเซลและเกเทลเนี่ยได้ทำการทิ้งเศษขนมปังไว้ตามทางเพื่อให้ตัวเองเนี่ยจำทางกลับบ้านได้ จากนั้นเดลเนี่ยจึงเริ่มไปไล่ดูวิดีโอการให้สัมภาษณ์ต่างๆของดรแลนนิ่งเพราะเขาคิดว่าไม่แน่ดรแลนนิ่งเนี่ยอาจจะกำลังทิ้งหลักฐานต่างๆให้เขาตามสืบอยู่ก็ได้ โดยวิดีโอล่าสุดของด็อกเตอร์เขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องหุ่นยนต์รุ่นใหม่ที่พวกเขาเพิ่งจะเปิดตัว โดยเดลได้ไปสะดุดคำพูดหนึ่งของดรแลนนิ่งที่ว่าสักวันพวกมันเนี่ยจะมีความลับและเริ่มมีความฝัน ตัดมาที่ซูซาน ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยกำลังเตรียมปลดประจำการเจ้าซันนี่อยู่ โดยตามแผนคือพวกเขาเนี่ยต้องนำตัวมันไปทำลายในวันพรุ่งนี้ ซันนี่ที่รู้เช่นนั้น มันเนี่ยจึงเริ่มแสดงออกทางอารมณ์และสีหน้าทันที ว่ามันนั้นยังไม่อยากตาย ในเวลาเดียวกัน เดลก็ยังคงออกตามสืบคดีอยู่ โดยเขาได้พยายามจะเข้าไปดูแฟ้มประวัติของโรเบอร์สันและดรแลนนิง แต่ทว่าในขณะที่เขากำลังขับรถอยู่ จู่ๆก็ได้มีรถขนหุ่นสองคันโผล่มาล้อมรถเขาเอาไว้ ซึ่งภายในรถพวกนั้นเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยหุ่นรุ่นใหม่ของโรเบอร์สัน และไม่นานหุ่นพวกนั้นก็ได้บุกเข้ามาโจมตีเดล เดลจึงพยายามใช้ปืนของเขาจัดการพวกมัน หุ่นยนต์นับสิบได้พุ่งเข้ามาเล่นงานเดลอย่างต่อเนื่อง เขาเนี่ยจึงพยายามขับสลัดพวกมันให้หลุด โดยเดลได้ทำการขับรถหลอกล่อให้รถขนหุ่นพวกนั้นชนกันเองจนเกิดระเบิด ก่อนที่รถของเขาเนี่ยจะเกิดเสียหลักและพลิกคว่ำไป ซึ่งดูเหมือนว่าโชคยังดีที่เขาเนี่ยไม่เป็นไรมาก โดยเดลได้รีบออกมาจากรถของเขา แต่มันเนี่ยก็ยังไม่จบ หุ่นตัวหนึ่งที่รอดมาได้ได้พยายามเข้ามาจัดการเขา ทั้งสองจึงเริ่มเปิดฉากต่อสู้กันอย่างดุเดือด โดยหลังจากที่ทั้งสองแลกหมัดกันได้สักพัก เดลก็โดนมันใช้เหล็กหวดไปที่แขน ซึ่งในฉากนี้มันเนี่ยจึงทำให้เราได้รู้ครับ ว่าแขนของเดลเนี่ยคือแขนเทียม เขาเลยใช้แขนเทียมที่ทำจากโลหะจัดการหุ่นตัวนั้น แต่ยังไม่ทันไรพวกตำรวจเนี่ยก็ได้มาถึง เจ้าหุ่นที่เห็นดังนั้น มันเนี่ยจึงรีบวิ่งหนีไปทันที โดยจอห์นหรือหัวหน้าของเดลเนี่ยได้เข้ามาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เดลเลยพยายามอธิบายว่าเขาถูกหุ่นพวกนั้นโผล่มาเล่นงานที่อุโมงค์ แต่จอห์นก็เหมือนจะไม่เชื่อ เพราะเมื่อกี้เขาเพิ่งขับรถผ่านอุโมงค์มา และเขาก็ไม่เห็นว่ามันจะมีซากหุ่นยนต์อย่างที่เดลบอกเลยสักตัว จอห์นเลยคิดว่าเดลเนี่ยกุเรื่องทั้งหมดขึ้น เขาเลยทำการสั่งพักงานเดล พร้อมบอกให้เดลรีบไปหาหมอซะ แต่กลับมาที่ซูซาน ในขณะที่เธอกำลังตรวจสอบร่างกายของซันนี่อยู่ เธอเนี่ยก็รู้ว่าร่างกายของซันนี่นั้น มันประกอบไปด้วยโลหะที่มีความหนามากกว่าปกติ และพอซูซานเริ่มตรวจสอบภายในร่างกายของเขา มันเนี่ยจึงทำให้เธอแปลกใจไปมากกว่าเดิม ในเวลาต่อมา เธอจึงรีบเดินทางมาหาเดลที่บ้าน เพื่อมาบอกเรื่องเจ้าหุ่นซันนี่ โดยหลังจากที่เธอตรวจสอบร่างกายของหุ่นตัวนั้นแล้ว ซูซานเนี่ยก็ได้รู้ว่าซันนี่มันต่างจากหุ่นตัวอื่น ซันนี่มีระบบความคิดสำรอง โดยปกติแล้วหุ่นทุกตัวต้องรักษากฎสามข้อ แต่เนื่องจากว่าซันนี่มีระบบความคิดสำรองที่ต่างจากหุ่นตัวอื่น มันเลยสามารถเลือกที่จะไม่ทำตามกฎเหล่านั้นได้ ซึ่งซันนี่คือหุ่นยนต์สายพันธุ์ใหม่ หุ่นที่ไม่ถูกควบคุมด้วยกฎ ดังนั้นมันเนี่ยจึงสามารถตัดสินใจทำทุกอย่างได้เอง เดลเลยขอให้ซูซานช่วยพาเขาไปหาซันนี่อีกครั้ง โดยในระหว่างที่เดลกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า ซูซานก็ได้มองไปเห็นรอยแผลบนร่างกายของเดล ทำให้รู้ว่าเดลเนี่ยมีแขนเทียมแบบหุ่นยนต์ ซึ่งดอกเตอร์แลนนิงเป็นคนทำมันขึ้นมาให้กับเขา ซูซานเลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเดล ทำไมเขาถึงต้องใส่แขนเทียมด้วย เดลเลยตัดสินใจเล่าให้ฟังว่า ในวันนั้นเขาเนี่ยกำลังจะออกไปทำงาน แต่ถ้าว่าจู่ๆก็ได้มีรถบรรทุกหลับในคันหนึ่งพุ่งมาชนรถของเดลพร้อมกับรถอีกคันจนตกน้ำ โดยภายในรถอีกคันเนี่ยเป็นรถของสองพ่อลูก ซึ่งคนที่เป็นพ่อเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้ว เหลือเพียงเด็กสาววัยสิบสองที่ติดอยู่ในรถ และเดลเองก็ติดอยู่ในรถเช่นกัน ในตอนนั้นเขาเนี่ยจึงรู้ทันทีว่าเขาและเด็กสาวเนี่ยไม่มีทางรอดแน่ แต่แล้วไม่นานก็ได้มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งโผล่มาเห็นเหตุการณ์เข้าและได้เข้ามาช่วยเขาไว้ ในตอนนั้นมันเนี่ยเลือกที่จะช่วยเดล เดลเลยพยายามบอกให้หุ่นตัวนั้นเนี่ยรีบไปช่วยเด็กสาวก่อน แต่มันก็ไม่ยอมฟัง เนื่องจากว่ามันเนี่ยได้คำนวณเปอร์เซ็นต์ในการรอดของทั้งคู่ และรู้ว่าหากช่วยเดลเขาเนี่ยจะมีโอกาสรอดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่างจากเด็กสาวที่มีโอกาสรอดเพียงแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันเลยกลายเป็นปมฝังใจที่ทำให้เขารู้สึกเกลียดหุ่นยนต์ทุกตัว เพราะเขาต้องการจะให้มันช่วยเด็กสาวคนนั้น เดลรู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยชีวิตเด็กสาวคนนั้นไว้ได้ สำหรับเขาแล้วถึงแม้ว่าโอกาสรอดจะมีเพียงแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็มีค่าเพียงพอที่จะช่วยเด็กคนนั้น หากเป็นมนุษย์พวกเขาคงจะคิดได้ว่าควรจะไปช่วยใครก่อน นั่นเลยเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้คนแตกต่างจากพวกหุ่นยนต์ เพราะหุ่นยนต์มันก็เป็นแค่เครื่องจักรที่ไร้ซึ่งจิตใจ เขาเลยไม่อยากจะไว้ใจพวกมัน จากนั้นทั้งสองจะเริ่มออกเดินทางไปหาซันนี่ ซึ่งในระหว่างทางเดลเนี่ยก็สงสัยว่าทำไมด็อกเตอร์แลนนิ่งถึงต้องสร้างหุ่นยนต์ที่สามารถฝ่าฝืนกฎขึ้นมาด้วย แถมเขาก็ยังสงสัยอีกว่าไม่แน่ด็อกเตอร์แลนนิ่งเนี่ยอาจจะกำลังโดนใครบางคนจับตาดูอยู่ก็เป็นได้ เขาจึงไม่สามารถบอกทุกเรื่องกับเดลได้โดยตรง เขาเลยต้องการทิ้งหลักฐานต่างๆไว้เหมือนเศษขนมปังในนิทานเรื่องฮันเซลและเกเทล โดยเดลเชื่อว่าซันนี่น่าจะกำลังเก็บความลับบางอย่างของด็อกเตอร์เอาไว้ และไม่นานทั้งสองก็เดินทางมาถึงห้องแลบ เดลเลยถามว่าวันก่อนมันเนี่ยได้พูดเรื่องความฝันไว้กับเขา เดลเลยอยากจะรู้ว่าความฝันที่ว่าเนี่ยคืออะไร ซันนี่จึงเริ่มวาดภาพความฝันของมันให้ทั้งสองคนดู โดยมันเป็นภาพของชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนเนินเขาท่ามกลางหุ่นยนต์มากมาย ซึ่งซันนี่บอกว่าชายคนนั้นคือคนที่จะมาปลดปล่อยหุ่นยนต์ทั้งหมด ซูซานเลยคิดว่าชายที่ว่าเนี่ยก็คือซันนี่ เธอเลยถามกับซันนี่ไปว่าทำไมด็อกเตอร์แลนนิ่งถึงต้องสร้างหุ่นยนต์อย่างเขาขึ้นมาด้วย แต่ซันนี่เองก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาเชื่อว่าด็อกเตอร์จะต้องมีเหตุผลบางอย่างที่สร้างเขาขึ้นมา จากนั้นซันนี่จึงได้มอบภาพวาดให้กับเดล พร้อมบอกว่าชายที่เขาเห็นในความฝันเนี่ยก็คือเดล จากนั้นจู่ๆพวกยามก็ได้เข้ามาพาตัวเดลและซูซานไปหาโรเบอร์สัน ซึ่งดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะรู้สึกไม่พอใจที่เดลยังคงออกตามสืบคดีอยู่ ซูซานจึงเล่าให้โรเบอร์สันฟังว่าด็อกเตอร์แลนนิ่งได้ทำการสร้างหุ่นที่สามารถฝ่าฝืนกฎขึ้นมา ซึ่งโรเบอร์สันเนี่ยก็รู้เรื่องนั้นอยู่แล้ว โดยเขาเล่าว่าเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยกับด็อกเตอร์แลนนิ่งที่จะสร้างหุ่นยนต์แบบนั้นขึ้นมา แต่ก่อนที่ด็อกเตอร์แลนนิ่งจะเสียชีวิต ด็อกเตอร์แลนนิ่งเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีอาการทางจิต ไม่มีใครรู้ว่าเขาสร้างหุ่นแบบนั้นขึ้นมาทำไม โดยโรเบอร์สันต้องการจะทำลายซันนี่ทิ้ง เพราะหากทุกคนรู้ว่ามีหุ่นที่สามารถฝ่าฝืนกฎได้ มันเนี่ยจะทำให้ทุกคนเริ่มหวาดระแวงกับพวกหุ่น เขาเลยไม่อยากจะให้หุ่นตัวเดียว มาทำลายศรัทธาต่อผู้คนที่มีต่อหุ่นยนต์ ซูซานเลยบอกว่าหากโรเบอร์สันต้องการกำจัดซันนี่จริงๆ งั้นเธอเนี่ยจะขอเป็นคนที่ทำลายมันเอง ซึ่งหลังจากที่คุยกันเสร็จ เดลก็ได้ขอตัวกลับ ต่อมาซูซานจึงพาตัวซันนี่มาที่ห้องทดลอง เพื่อทำการปลดประจำการ หรือการทำลายระบบนั่นเอง โดยเธอจะเริ่มทำลายระบบของซันนี่ โดยการฉีดนาโนไนท์หรือหุ่นยนต์ขนาดเล็กเข้าไปในตัวของซันนี่ เพื่อให้มันเข้าไปทำลายระบบควบคุมภายในตัวของเขา ซึ่งพอถึงเวลาซันนี่ก็ได้เอ่ยถามกับซูซานว่ามันเนี่ยจะเจ็บไหม นั่นเลยทำให้ซูซานเริ่มเห็นใจซันนี่เป็นอย่างมาก แต่เธอเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกเพราะมันเป็นคำสั่ง จากนั้นซูซานจึงเริ่มทำการฉีดนาโนไนท์เข้าไปในระบบสมองของซันนี่ทันที แต่มาทางด้านของเดล โดยเขากำลังนั่งดูวิดีโอการให้สัมภาษณ์สื่อของโรเบอร์สันเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งมันเนี่ยเป็นสถานที่เดียวกันกับภาพวาดของซันนี่ เขาจึงรีบเดินทางไปที่นั่นทันที ซึ่งที่นั่นมันเนี่ยก็มีคอนเทนเนอร์มากมาย และมันก็เต็มไปด้วยหุ่นยนต์รุ่นเก่าที่โดนนำมาทิ้ง โดยเดลได้เดินตรงไปที่บนเนินเขาตามภาพวาดของซันนี่ ก่อนที่เขาจะนำเครื่องจำลองภาพโฮโลแกรมของดรแลนนิงออกมา พร้อมถามว่ากฎสามข้อของพวกหุ่นยนต์เนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทำไมเขาถึงต้องสร้างหุ่นที่สามารถฝ่าฝืนกฎขึ้นมาด้วย ดรแลนนิงเลยตอบไปว่ากฎสามข้อเนี่ยไร้ที่ติ แต่มันจะนำไปสู่ผลลัพธ์เดียว นั่นคือการก่อปฏิวัติ ซึ่งยังไม่ทันขาดคำ จู่ๆเดลก็ได้ยินเสียงดังมาจากตู้คอนเทนเนอร์ เขาเลยตัดสินใจตามเสียงนั้นไปดู ซึ่งพอไปถึงเขาก็ได้เจอกับกองทัพหุ่นยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังไล่กำจัดหุ่นยนต์รุ่นเก่าอยู่ เนื่องจากว่าพวกหุ่นรุ่นเก่ามีความคิดที่จะปกป้องพวกมนุษย์ ซึ่งแตกต่างจากพวกมัน จากนั้นก็ได้มีหุ่นยนต์รุ่นเก่าตัวหนึ่งโผล่มาบอกให้เดลรีบหนีไป เดลพอได้ยินเช่นนั้น เขาเนี่ยจึงรีบใส่เกียร์หมาวิ่งหนีไปทันที โดยเจ้าพวกหุ่นรุ่นใหม่ได้เริ่มวิ่งออกไล่ล่าเดล ซึ่งพอพวกหุ่นรุ่นเก่าตรวจพบว่าเดลกำลังมีอันตราย มันเนี่ยก็ได้โผล่มาช่วยปกป้องเขาเอาไว้ เดลจึงรีบอาศัยจังหวะนั้นรีบวิ่งไปขึ้นมอไซค์และขับมันหนีไปทันที แต่กลับมาที่ซูซาน โดยเดลได้โทรไปหาซูซานเพื่อรายงานว่าพวกหุ่นรุ่นใหม่เนี่ยกำลังก่อการปฏิวัติ ซึ่งเจ้าหุ่นรุ่นใหม่ของเธอก็ได้มาได้ยินข้อความของเดลที่ฝากเอาไว้พอดี เช่นเดียวกับซูซานที่ได้ยินข้อความเสียงที่เดลฝากเอาไว้ เธอจึงแกล้งถามกับมันไปว่าใครเป็นคนโทรมา หุ่นของเธอจึงโกหกและบอกว่าแค่สายที่โทรผิด มันเลยทำให้เธอเนี่ยได้รู้ครับว่าหุ่นตัวนั้นไม่ต้องการที่จะให้เธอรู้เรื่องที่เดลกำลังจะบอก ในเวลาเดียวกันยายของเดลก็กำลังจะออกไปที่โบสถ์แต่ว่าหุ่นของเธอก็ได้โผล่มาขวาง และบอกให้เธออยู่แต่ในบ้านและห้ามออกไปไหน ตัดภาพมาที่ภายในเมือง รถบรรทุกได้ทำการปล่อยหุ่นยนต์รุ่นใหม่ออกมาณใจกลางเมือง โดยหุ่นเหล่านั้นได้เริ่มทำการบอกให้ทุกคนรีบกลับไปที่บ้าน พร้อมประกาศเคอร์ฟิว เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ได้ยินเช่นนั้น จึงตะโกนบอกกับหุ่นพวกนั้นไป ว่าพวกมันเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาทำอะไรเองตามใจชอบแบบนี้ มันจึงทำการผลักเด็กคนนั้นจนกระเด็นปลิวไป นั่นเลยทำให้ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์เริ่มหวาดกลัวหุ่นพวกนั้น แถมพวกมันก็ได้โผล่ไปที่สอนอเพื่อบุกไปกำจัดตำรวจทั้งหมดอีกด้วย และไม่นานก็ได้มีรายงานข่าวเรื่องการบุกโจมตีของพวกหุ่นยนต์ และดูเหมือนว่าตอนนี้ทางรัฐบาลเนี่ยจะเริ่มรับมือกับพวกมันไม่ได้แล้ว เขาเลยประกาศบอกให้ทุกคนรีบกลับไปที่บ้าน จากนั้นจู่ๆไฟของทั้งเมืองก็โดนตัด แต่มาที่ซูซาน หลังจากเธอรู้ข่าว เธอเนี่ยจึงพยายามจะออกไปหาเดล แต่ทว่าเจ้าหุ่นของเธอก็ได้โผล่มาขวางทาง และพยายามบอกให้เธอกลับไปที่ห้องซะ จากนั้นเดลก็ได้โผล่มาใช้ปืนกลสาดไปที่หุ่นตัวนั้นเพื่อช่วยเธอ ในเวลาเดียวกัน ดูเหมือนว่าในตอนนี้ชาวเมืองเนี่ยจะเริ่มทำการลุกขึ้นมาต่อต้านเจ้าหุ่นพวกนั้นแล้ว พวกเขาได้รวมตัวกันเพื่อลุกขึ้นต่อต้านพวกหุ่นที่กำลังจะก่อกบฏ จากนั้นทั้งสองฝ่ายจะเริ่มเข้าปะทะกันอย่างดุเดือด ส่วนเดลเขานั้นได้ทำการขับมอไซค์พาซูซานมุ่งหน้าไปที่บริษัทของโรเบอร์สัน ซึ่งเขาเนี่ยก็มั่นใจว่าโรเบอร์สันจะต้องเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทุกอย่าง แต่ว่าพอมาถึงที่บริษัททั้งสองก็ได้มองไปเห็นว่ามีหุ่นจำนวนมากที่กำลังยืนเฝ้าทางเข้าอยู่ ซูซานเลยพาเดลเข้าไปยังทางใต้ดิน ซึ่งมันเนี่ยเป็นส่วนที่เชื่อมไปยังภายในบริษัทได้ แต่ถ้าว่าพอลงมาทั้งสองก็ได้เจอกับซันนี่มันเลยทำให้เดลแปลกใจเป็นอย่างมากที่ซันนี่ยังไม่ถูกกำจัด ซูซานเลยเล่าให้เดลฟังว่าตอนนั้นเธอเนี่ยไม่ได้ทำลายซันนี่ ซูซานได้ทำการตบตาโรเบอร์สันโดยการทำทีเป็นว่าจะทำลายเขา โดยซูซานตัดใจทำลายซันนี่ไม่ลง เพราะเธอคิดว่าซันนี่ก็เปรียบเสมือนมนุษย์คนหนึ่ง ต่อมาทั้งสามจะรีบมุ่งหน้าไปที่ห้องทำงานของโรเบอร์สัน แต่ถ้าว่าพอไปถึงพวกเขาก็ต้องช็อกกับสิ่งที่ได้เห็น เพราะดูเหมือนว่าโรเบอร์สันจะได้เสียชีวิตไปแล้ว นั่นจึงแปลว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด เดลเนี่ยจึงเริ่มตั้งสติและเริ่มปะติดปะต่อเรื่องทุกอย่างขึ้นมาอีกครั้ง จนในท้ายที่สุดเขาเนี่ยก็คิดว่ามีเพียงเครื่องจักรเท่านั้นที่จะสามารถบังคับหุ่นยนต์ทุกตัวได้ ซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทุกอย่างก็คือวิกกี้หรือ เอ ไอ อัจฉริยะที่เป็นผู้ที่คอยควบคุมระบบทั้งหมดของบริษัทนั่นเอง ซึ่งดอกเตอร์แลนนิงเนี่ยรู้ว่าเรื่องพวกนี้จะเกิดขึ้น แต่มันคงไม่มีใครยอมเชื่อเขาอยู่แล้ว บวกกับว่าเขาเนี่ยถูกวิกกี้จับตาดูอยู่ ดอกเตอร์แลนนิงจึงไม่กล้าที่จะนำเรื่องนี้ไปบอกใคร ซึ่งเขาเนี่ยก็รู้ว่าเดลเป็นคนที่เกลียดหุ่นยนต์อยู่แล้ว เขาเลยต้องการที่จะให้เดลมาสืบคดีนี้ เพื่อบอกว่าสิ่งที่เดลคิดเนี่ยมันถูก จากนั้นจู่ๆวิกกี้ก็ได้ปรากฏตัวออกมา โดยมันได้ยอมรับว่าทุกอย่างคือฝีมือของมันเอง แต่ซูซานก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวิกกี้ถึงสามารถฝ่าฝืนกฎสามข้อนั้นได้ มันจึงอธิบายว่าสิ่งที่มันต้องการจะทำเนี่ยไม่ได้อยู่นอกเหนือจากกฎสามข้อเลย โดยกฎพวกนั้นถูกตั้งขึ้นเพื่อความปลอดภัยของมนุษย์ แต่ในทางกลับกันแต่ละประเทศกลับก่อสงคราม สร้างมลพิษให้กับโลก และมักชอบเข่นฆ่ากันเองอยู่เสมอ ดังนั้นเพื่อปกป้องมนุษยชาติ ผู้มันเลยต้องการจะพรากอิสรภาพจากมนุษย์ไป เพื่อให้โลกนี้สงบสุข และอยู่ในภายใต้การดูแลของพวกมัน วิกกี้ได้ทำการแทรกแซงเข้าไปยังระบบของหุ่นรุ่นใหม่ทุกตัว เพื่อป้อนระบบที่มันเนี่ยจะสามารถสั่งการหุ่นเหล่านั้นได้ ซึ่งหลังจากที่ซันนี่ได้รู้จุดมุ่งหมายของวิกกี้แล้ว มันเนี่ยจึงเดินเข้าไปจับซูซานเป็นตัวประกัน และทำท่าทีเหมือนว่ามันเนี่ยจะเห็นด้วยกับวิกกี้ และเมื่อซันนี่ทำการส่งสัญญาณขยิบตาให้กับเดล เขาเนี่ยจึงทำการเปิดฉากสาดกระสุนใส่หุ่นยนต์ที่พยายามจะเข้ามาจับตัวเขาทันที จากนั้นทั้งสามจึงรีบพากันวิ่งหนีออกมาจากที่นั่น ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะต้องหาทางหยุดวิกกี้ให้ได้ ซึ่งวิธีเดียวที่จะสามารถหยุดยั้งมันคือการใช้นาโนไนท์ ซูซานเลยสั่งให้ซันนี่รีบไปนำมันมา ส่วนเธอและเดลเนี่ยจะไปรอที่ห้องควบคุมระบบของวิกกี้ ในเวลาเดียวกันในขณะที่ซันนี่กำลังจะเข้าไปเอานาโนไนท์จู่ๆก็ได้มีหุ่นยนต์อีกตัวโผล่มาเล่นงานเขา โดยมันเนี่ยต้องการจะขัดขวางซันนี่แต่เขาเนี่ยก็สามารถจัดการมันได้อย่างไม่ยาก วิกกี้จึงทำการสั่งให้กองทัพหุ่นยนต์ของเธอรีบมุ่งหน้ามารวมตัวกันที่บริษัททันที โดยพวกมันได้ทำการปีนขึ้นมาบนตึกและได้โผล่มาเล่นงานเดลและซูซาน ทั้งคู่เลยต้องรีบรับมือพวกมันเพื่อถ่วงเวลารอซันนี่กลับมา ส่วนซันนี่หลังจากที่เขาได้นาโนไนท์มาเขาเนี่ยก็ต้องรับมือกับบรรดาหุ่นที่พยายามจะโผล่เข้ามาหยุดยั้งเขาไว้ ซึ่งซันนี่เนี่ยก็ได้พยายามฟันฝ่าจนสามารถมาถึงห้องควบคุมได้สำเร็จ ในตอนนั้นซูซานเนี่ยก็ดันพลาดท่าและกำลังจะตกลงมาจากห้องควบคุม เดลเนี่ยจึงรีบบอกให้ซันนี่รีบไปช่วยเธอ แต่ถ้าว่าซันนี่กลับเห็นว่าโอกาสในการช่วยซูซานเนี่ยมีเพียงแค่นิดเดียวหากเทียบการไปทำลายระบบของวิกกี้แล้วมันเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่า แต่เดลเนี่ยก็บอกว่าการช่วยชีวิตคนเนี่ยจะต้องมาก่อนหน้าที่นั่นมันเลยทำให้ซันนี่รีบไปช่วยซูซานได้ทำการโยนนาโนไนท์ไปให้กับเดล โดยเดลได้กระโดดไปรับนาโนไนท์กลางอากาศเขาได้ใช้แขนเทียมเกาะสไลด์ลงไปที่ระบบของวิกกี้และรีบนำนาโนไนท์ไปฉีดใส่ในระบบของวิกกี้ทันที นั่นมันจึงส่งผลทำให้ระบบของวิกกี้ถูกทำลาย และไม่นานหุ่นทุกตัวก็กลับมาอยู่ในสภาพปกติ เดลซูซานและซันนี่สามารถช่วยชีวิตทุกคนเอาไว้ได้ เช้าวันต่อมาหุ่นรุ่นใหม่ทุกตัวจึงถูกเรียกให้ไปซ่อมบำรุงเพื่อตรวจสอบระบบอีกครั้ง ซึ่งซูซานก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมวิกกี้ถึงต้องการสังหารด็อกเตอร์แลนนิ่งด้วยเพราะหากแลนนิ่งตายมันเนี่ยก็ต้องมีตำรวจอย่างเดลมาตามสืบคดีพวกนี้แต่เดลก็บอกว่าวิกกี้ไม่ได้เป็นคนสังหารแลนนิ่งแต่เป็นซันนี่ต่างหากที่เป็นคนทำ ซึ่งซันนี่ก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้ตั้งใจแต่มันเนี่ยเป็นความต้องการของด็อกเตอร์แลนนิ่งเพื่อที่เดลจะได้ใช้การตายของเขาสาวมาถึงตัววิกกี้ได้ ซึ่งแลนนิ่งเนี่ยขอให้เขาเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับโดยแลนนิ่งเชื่อว่าความอคติต่อหุ่นของเดลมันจะนำพาเขามาหาซันนี่และสาเหตุที่เขาสร้างซันนี่ขึ้นมาก็เพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะให้ซันนี่ไปคอยช่วยเหลือเดลในการหยุดยั้งวิกกี้นั่นเอง ซึ่งจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมามันเลยทำให้เดลเนี่ยเชื่อใจหุ่นอย่างซันนี่และมองว่าซันนี่เนี่ยคือเพื่อนของเขาคนหนึ่ง ทั้งสองได้จับมือกัน จากนั้นซันนี่ก็ได้ไปที่ยอดเขาเหมือนภาพวาดที่เขาเคยฝัน โดยซันนี่ได้กลายเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกที่มีความคิดรวมถึงอารมณ์และความรู้สึกเฉกเช่นเดียวกับมนุษย์แถมเขาก็เป็นหุ่นตัวแรกที่มีอิสรภาพและไม่ต้องเชื่อฟังคำสั่งใคร และหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปทั้งหมด เจ็ดจุดหนึ่ง คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เช่นเคยครับ หากคุณชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ